สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูรัชดาพร หัวพึ่งจูนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รับผิดชอบการสอนห้องป หกทับสอง หกทับสาม และ หกทับสี่ ส่วนคุณครูนิยดาอุณศิริ รับผิดชอบการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราใช้หนังสือหน้าตาแบบนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ งานบ้าน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง อาหารและโภชนาการ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม งานเกษตร และหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ งานช่างค่ะ งานบ้านนะคะ สาระสำคัญที่เราจะเรียนกันก็คือ การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น เสื้อผ้าของฉัน และการดูแลของใช้ส่วนตัว การซักผ้า และการเย็บผ้าด้วยมือ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง อาหารและโภชนาการ สาระสำคัญที่เราจะเรียนกันก็คือ การจัดอาหารให้สมาชิกในครอบครัว หลักการเลือกซื้ออาหารเพื่อบริโภค มารยาทในการรับประทานอาหาร การจัดโต๊ะอาหาร การเตรียมประกอบอาหารและเครื่องดื่มให้แก่สมาชิกในครอบครัว และการประกอบอาหารเครื่องดื่ม งานเกษตรนะคะ สาระสำคัญที่เราจะเรียนกันก็คืองานเกษตร เครื่องมือการเกษตร ดินและปุ๋ย การขยายพันธุ์พืช และประเภทของสัตว์เลี้ยง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สาระสำคัญที่เราจะเรียนกันก็คือการติดตั้ง การประกอบ ประโยชน์ของการติดตั้ง ความปลอดภัยในการติดตั้งและประกอบเครื่องใช้ภายในบ้าน เนื่องจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้อย่างปกติ จึงมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งในหน่วยที่หนึ่ง ก็จะพูดถึงเรื่องการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน ก่อนอื่นเรามารู้จักงานบ้านก่อนนะคะ งานบ้านคือกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตประจำวัน ในการสร้างความสุขของสมาชิกทุกคนในครอบครัว ซึ่งต้องปฏิบัติเป็นประจำ โดยอาศัยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากสมาชิกทุกคนในบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ ประเภทของสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านเนี่ย เราสามารถแบ่งออกได้สองประเภทนะคะ ก็คือของใช้ที่เป็นส่วนตัว และของใช้ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ มาดูของใช้ที่เป็นส่วนตัวกันก่อนนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย อย่างที่เราเข้าใจกันก็คือสามารถใช้รวมกันกับคนในบ้านได้ แต่มีสิ่งของบางอย่างนะคะ ที่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเข้ามาหรือส่งผลให้เราได้รับเชื้อโรคนั้นได้ เชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสที่เรากำลังประสบเจอกันณเวลานี้นะคะ ก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า นะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีวิธีการดูแลตนเอง ให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการระวังป้องกันตนเอง
ออกไปนะโควิด สิบเก้า เธอมองเห็นพวกเราเหล่าไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ไหม จริงๆแล้วพวกเราน่ะตัวเล็กจิ๋วจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยล่ะ แต่ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนส่องก็จะมองเห็นพวกเราได้ชัดแจ๋วแหวว ดูสิ บนผิวเรามีหนามแหลมๆรูปทรงเหมือนมงกุฎอยู่เต็มไปหมด พวกเรานี่แหละตัวร้ายสุดอันตราย เด็กๆกลัวพวกเราไหม เมื่อก่อนพวกเราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในร่างกายของสัตว์ป่า แต่มนุษย์บางคนนะสิ ชอบล่าสัตว์ป่ามากินเป็นอาหาร ไวรัสอย่างพวกเราเลยเปลี่ยนที่อยู่จากร่างกายสัตว์ป่ามาเป็นร่างกายมนุษย์แทน พวกเราเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ทางตา จมูก และปาก หลังจากนั้นจะเข้าโจมตีเซลล์ ระบบทางเดินหายใจเป็นที่ที่พวกเราชอบไปอยู่มากที่สุดเลย หลังจากที่เราบุกเข้าโจมตีร่างกายมนุษย์อย่างโหดเหี้ยมแล้ว บางคนอาจป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ ซึ่งมีอาการหลายอย่าง เช่น ไอ มีไข้ ปวดหัว อ่อนเพลีย ท้องเสีย หายใจลำบาก ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ไม่เชื่อหรอ เอา งั้นดูนี่ ออกไปนะ ชิวชิว ฮ่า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 ชิว ฮ่าชิว มีละอองฝอยลอยออกมา ได้เวลาไวรัสออกเดินทางแล้ว ละอองฝอยและมือที่สกปรก สามารถพาพวกเราเหล่าไวรัสร้ายไปอยู่บนสิ่งของและสถานที่ต่างๆได้ไกลอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร โต๊ะ ตู้ เตียง ลิฟต์ ปุ่มกดโทรศัพท์ หรือลูกกุญแจ เราอาจจะลอยไปในอากาศ แล้วไปตกบนตัวแมว สุนัข หรือไม่ก็บนตัวเด็กๆ เราอาจไปอยู่ในห้อง บนรถเมล์ รถไฟฟ้าใต้ดิน เครื่องบิน หรืออาจอยู่ในพื้นที่ปิดที่มีผู้คนเยอะๆ ถ้าเป็นสถานที่แบบนี้เรายิ่งแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นอีก พวกเราเหล่าไวรัสร้ายกำลังร้องเพลงด้วยความตื่นเต้น เราคือไวรัส เราคือไวรัส เราจะซ่อนตัวตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ อาจจะเป็นในปาก จมูก หรือแม้แต่ดวงตาของเธอ จากนั้นเราก็จะออกเดินทางจากร่างกายของเธอไปยังร่างกายของคนอื่นๆ เราโหดร้าย รุนแรง ทำให้คนเจ็บป่วยได้ทีละมากๆ แถมยังกลายพันธุ์เป็นไวรัสที่ร้ายแรงกว่าเดิมได้ แต่มีบางอย่างที่ไวรัสร้ายอย่างเรากลัว ก็พวกนักวิทยาศาสตร์ หมอ และพยาบาลยังไงล่ะ เพราะพวกเขาคิดจะสู้กับเรา แล้วเราก็ยังกลัวคนที่สวมหน้ากากอนามัยด้วย เพราะหน้ากากอนามัยช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสอย่างเราแพร่กระจาย วิธีสวมหน้ากากอนามัย หนึ่ง คลี่หน้ากากอนามัยออก สอง สวมหน้ากากอนามัยโดยดึงให้คลุมกระชับเข้ากับใบหน้า ตั้งแต่ช่วงสันจมูกไปจนถึงช่วงคาง สาม กดตรงส่วนของโลหะบนสันจมูกให้โค้งรับสันจมูกพอดี สี่ หายใจเข้าลึกๆ หากหน้ากากอนามัยขยับตอนหายใจ แสดงว่าใส่แน่นเกินไป ห้า ห้ามจับด้านนอกของหน้ากากอนามัยขณะถอดออก เรากลัวคนที่ล้างมือบ่อยๆ ถ้าเธอล้างมือบ่อยๆ พวกเราก็โดนล้างออกไปหมดนะสิ วิธีล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด หนึ่ง ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ โดยหันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากัน แล้วถูทำความสะอาดให้ทั่ว สอง ใช้ฝ่ามือขวาวางบนหลังมือซ้าย วางนิ้วประสานกัน แล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด จากนั้นสลับข้าง สาม นำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน วางนิ้วประสานกัน แล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด สี่ ใช้ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว โดยกำมือข้างหนึ่ง แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างถูทำความสะอาด ห้า กางนิ้วหัวแม่มือด้านซ้าย ใช้มือขวากำรอบนิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายแล้วหมุนไปมา เพื่อทำความสะอาด หก แบมือข้างซ้าย ใช้ปลายนิ้วมือข้างขวาหมุนวนไปมาเพื่อขัดทำความสะอาด จากนั้นสลับข้าง เจ็ด กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง หมุนมือเพื่อถูทำความสะอาดให้ทั่ว จากนั้นสลับข้าง เรากลัวคนที่จะมาพ่นแอลกอฮอล์กับยาฆ่าเชื้อเพื่อทำร้ายเราด้วย แล้วเราก็กลัวคนที่รับประทานอาหารถูกหลักและพักผ่อนเพียงพอ เพราะว่าพวกเขาจะมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ถ้าคนไม่กินสัตว์ป่าและรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไวรัสร้ายอย่างพวกเราจะอยู่ไม่ได้ และคงต้องหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ เด็กๆจ๊ะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าควรทำอย่างไร ให้ตัวเองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
สวัสดีค่ะ
อ่า นักเรียนรู้วิธีการป้องกันดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ปราศจากโรคเชื้อไวรัสโควิดแล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนวิธีสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ให้ดูตามคลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ